ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ
ครับ
แต่เขาฉีดกัน
เป็นไหมครับ
ที่พ่อที่บ้านไม่เป็น
นี่นะครับพี่น้องสวัสดีครับนะครับ พามา เบิ่งว่าของลุงแบ้วนะครับ พี่น้อง อยู่ที่ บ้านหนองหอยนะครับตำบลโคกตุ่มอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวขวดละสองร้อยสี่สิบบาท รวมส่งนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะพี่น้องคาร์บหมอกพออ่อนนะครับ ขวดละสามสิบมิลลิลิตร ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่ยา ทายได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะพี่น้องเทลาดหลังเลยนะครับ ขวดละร้อยนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาท เก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ ยาไล่แมลงแม็กเวลขวดละร้อยซีซีนะครับ ยาซีซีซีผสมน้ำหนึ่งลิตร ฉีดพ่นตามตรงว่านะครับ ขวดละสองร้อยบาทนะครับ เงินโอนนะพี่น้อง เก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ไม่เก่าว่าแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง สแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ รับประกันบ่เป็นสนิมนะพี่น้อง สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมีปลายทางนะครับ สวัสดีครับลุงแวว <laughs> เป็นไงบ้างครับลุงช่วงนี้
เรื่อย
งัวเป็นราคาเป็นยังไงครับช่วงนี้
ๆมันก็อยากจะ ถอยลงหน่อยๆอืม
ถูกนะครับช่วงนี้งัวถือว่าถูก
อืม
ตัวผู้ตะกอก็ถูกใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ
แล้วแต่ความสวยงามมันก็ยังมีอยู่ ถ้าอย่างนี้ก็ มันก็ยัง ก็พอได้อยู่ก็อย่างนี้
ครับ แล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตัวแล้วแต่ตัวแล้วแต่สวดทรง
นะครับ เหลือประมาณกี่ตัวครับช่วงนี้
ห้าตัวมั้งตัวผู้หรือห้าตัว
ห้าตัวนะครับ แล้วทั้งทั้งคอกนี้กี่ตัวครับ
หกสิบกว่าตัวมั้ง
หกสิบกว่าตัวนะครับ
ปล่อย
พื้นที่เลี้ยงเป็นยังไงครับช่วงนี้
มันก็เหมือนเดิมมันเนี่ยมันก็ เขตทหารก็เลี้ยงไปงั้นเลย
ครับ
หญ้าไม่ค่อยมีกินแล้วแล้งมันแห้ง
<laughs> เป็นป่าข้าวโพดหมดแล้วนะครับ
อืม ป่ากระโพกก็อยู่ที่เก่าไปนั่นแหละ
ครับ วัวมีขายบ้างไหมครับช่วงนี้
นี่เนี่ยมี
ไม่มีเลย <laughs> นะครับพี่น้อง
อืม เพราะวัน นี่นี่นี่ลูกลำลูกลำปีอยู่โคนมันแห้งแล้วมันยุบ
โอ้ลำปีนะพี่น้องแห้งแล้ว
มันแห้งแล้วมันยุบมันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ได้ทำวัคซีนเหรอครับ
อืมมัน มันแพ้กับไอ้ยาสงสัยมันแพ้กับไอ้ที่ใส่น้ำมันกิน
แพ้วัคซีน
ไม่
หรือแพ้ยา
น่าจะเป็นยาว่ะ มันกินยาไอ้พวก ไอ้ ฮอร์โมนนี่ที่เขามาใส่
นี่นะครับพี่น้อง
ใส่ในถัง
อันนี้พอคุ้มฟูงนะครับเนี่ย อู้ซื้อมาจากไหนครับลุง
โอ้ยน้าเขามาให้ ซื้อมา
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ห้าหมื่น
หาหมื่นนะครับพี่น้องเป็นงัว ลูกผสมบามันนะครับ
สองปีก็หมดแล้วมันเพิ่งได้ลูกมันตัวเพิ่งได้ลูกมันชุดเดียวเพิ่งทับเนี่ยเนี่ยลูกมันเนี่ยออกมาเห็นเนี่ย
ครับ
มันได้อีกสองปี ออกน้ำก็ ถ่ายออก
เดี๋ยวก็อีกสองปีก็ขายออกนะครับพี่น้อง
เขาก็ไปทำได้อีก ไปนี่ก็ได้หมดสภาพงัวแล้ว
ไปทำไร่แล้วครับ
ไม่มันเอาไปแล้วไงเอา
อ๋อขายไปมันอายุเยอะแล้วแหละครับ
เนี่ยมันมันก็ได้แค่นั้น
ต่อไปก็ แล้วแต่นะพี่น้อง จะไปคุมฝูงต่อหรือจะไปเนื้อนะครับ
ก็มันมัน มันก็ได้แค่สามปีมันพอมันไปแหย่มันทับลูกมันทับลูกมันหลอด
อ๋อได้
โอ้แต่ก่อนงัวที่บ้านมันตัวนิดเดียว
ครับ
งัวอย่างเขาพวกนั้นน่ะนะ เปลี่ยนพ่องัวบ่อยนะ
ครับดีดีไหมครับเปลี่ยนพ่อ
อ้าวดีเปลี่ยนพ่องัวแล้วงัวมันเปลี่ยนไปหมดอ่ะ
ครับ
มันไปตามพ่อ
สำคัญนะครับพอว่านะครับต้องเปลี่ยนนะครับ
อืม พองัวต้องเปลี่ยนอย่าให้ทับลูก ตั้งแต่บ้านมันไม่ค่อยเปลี่ยนพ่องัวมาแหลก
ครับ
ทับลูกทับอะไรมันหลอดเนี่ยมันแต่ก่อนงัวเขาดีใจหา
ดูแม่มีแต่ตัวใหญ่นะครับ
แม่ก็ไปจากนี่ไง ไม่เล่น
ดูรุ่นลูก ตัวเล็กนะครับพี่น้องหลอดหลอดลงนะครับ
มันไม่เปลี่ยนพ่องัวมันเพิ่งเอาพ่องัวใหม่มาลง
ครับ
มันไปที่สองมันเพิ่งเอามาลง
มันชนกันไหมครับพ่อวัวหลายๆตัวนะครับ
อืม แต่ แต่เขาเพิ่งเอามาลง ไม่ได้ชนนะมันก็ชนก็พอรู้แพ้รู้ชนะอันไปเนี่ย
มันแพ้แล้วมันก็ยอมกันนะครับ
อืม
ช่วงนี้โรคหลายก็เฝ้าระวังนะพี่น้องที่ซื้อสิขายก็เบิ่งกันดีๆนะครับ
มันต้องมีสูตร
ต้องเบิ่งเขาเฮ็ดวัคซีนบ่นะพี่น้อง
อืม ไม่ฉีดวัคซีนก็ต้อง
ไปแล้วนะของนั้นปล่อยแล้วนะครับ
อืม ที่บ้านไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาฉีดเป็นเนื้อเนี่ย
อ๋ออันนี้เราบ่ได้เฮ็ดวัคซีนนะครับพี่น้อง
ใช้อันนั้นผสมใช้ ยาปุ๋ย ไอ้ไอ้ไอ้นั่นให้มันกินไอ้ ให้มันขับถ่ายผิวผิวมันมันผิวหนังมันอยู่เรื่อย
ครับ
ช่วงนี้ไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะใส่อีกนะ ไอ้ไอ้อะไรยาไอ้นั่นไอ้ เรียกปุ๋ย ปุ๋ยน้ำ
ครับ
ขวดละพัน บาทกระติกละพันกว่าบาทพันสองนี่ มันกินเราใส่รองละฝาละฝาละฝากินเทใส่น้ำกินผิวมันจะมัน
ครับ
เนี่ยผิวมันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ไม่ได้ให้กิน ห้าหกเดือนนะเดี๋ยวให้กินเนี่ย มา
พอจำเบอร์โทรได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย ยังใช้อยู่ไหมครับทุกวันนี้
ไม่ เบอร์เก่ามันโทรศัพท์มันพังแล้วไป โทรหาเด็กพัง
อ๋อ นี่นะพี่น้องเดี๋ยวผมพายางเบิ้งรอบๆคอกนะครับ ตัวนี้ทำไมนอนนอกคอกครับเนี่ย
โอ้ยกลัวเขาทนนะมันจะออกลูก
อ๋อมันท้องใหญ่แล้ว
ของใหญ่มันกลัวเขาทนเนาะ
ก็เลยปล่อยไว้ข้างนอกนะครับ
มันไม่ไม่นอนตัวไหนไม่ตัวนี้มันมันเกิดเลย
ไม่เข้าไปเลยนะครับพี่น้อง
ไม่เข้าเลยกลัวเขาทนเนาะ ลูกสองตัวนี้
ครับ
ออกมา
นี่นะครับพี่น้อง
อืม
ว่าแบบว่าว่าถือว่าจอยนะครับทรงตัว
โอ้ตอนเช้าอะไรอย่างนี้ก็ดีแล้วถ้าถ้าตอนเย็นมันดูผมบ้องนะ
<laughs>
ตอนเช้าดูอย่างนี้ก็ดีแล้วก็เหมือนก็พวก มัวพวกนั้นตอนเย็นเย็นเข้ามาเนี่ย
ครับ
ดูมันไม่ ดูผิวหลังมันเป็นมันเป็นมัน
เนื้อหนังมันดีนะพี่น้องเนื้อหนังว่าสุขภาพดีอยู่นะครับ
หนังมัน
ผิวดีนะครับ
ดูหลังเป็นมันเป็นมันใช้ได้หมดแล้วงัว เลี้ยงหลังเป็นมันนะ มองดูเป็นมันแป๊บแป๊บแป๊บ
<laughs>
หลังเป็นมัน
เลี้ยงกี่คนครับลุงครับ
จริงๆโอ้ยเลี้ยงกับยายสองคน
อ๋อ โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับลุงปีนี้
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้านะ
ห้าแปดห้าเก้านะครับพี่น้อง แข็งแรงอยู่นะครับ
ไปไหนไม่ได้แล้วต้องเลี้ยงงัวกินแล้ว
<laughs>
อืม
ไปทำอย่างอื่นก็ลำบากแล้วนะครับ
อืม
รับจ้างก็โอ้ อายุหลายก็บ่ไหวนะพี่น้อง
งัวมันได้กกหางไปกันกันกัน
หากกหางใหญ่ๆใช่ไหมครับ
อืมมันมันไม่ใหญ่
หรือแล้วแต่ครับ
เนี่ยมันจะให้เป็น กันกันนั่นนะ
อ๋อเป็นกันตันๆเป็นบ้องนะครับพี่น้อง
อืมเป็นบ้องเป็นบ้องมันอ้วนเนี่ยมันก็จะเป็นกันไม่อ้วนมันไม่เป็นหรอก
อ๋อ
งัวถ้ามันอ้วนนะมันจะเป็นหมดเลยเป็นดู
ครับ
ถ้าเลี้ยงงัวได้นี่แม้แต่โรคลำปียังหายไปเองเป็นจุดๆมันขึ้นมานะ
ครับ
แตกมาเป็นตุ่มแตกยุบหมด เลี้ยงสมบูรณ์ผิวมันจะไปกลัวมันหรอกโรค เขาฉีดยากันหมด คอกนู้นก็ตายมันตายกันหมดคอกผมนี่ไม่มีงัวตายสักตัวปีเนี้ย
ครับ
ไม่มีตายด้วยโรคลำปีเลยแล้วก็ไม่ขึ้นด้วย ไม่ไม่ไม่มีตายคอกนี้ไม่มีตายคอกนู้นก็ตายสามสี่คอกก็ตายหมดอ่ะ
ครับ
งัวน้อยงัวอะไรมันมันผอมมันก็ ต้านทานโรคไม่ไหวแล้ว
โอ้ ตัวนี้ทำไมเอาไว้อายุเยอะจังครับเนี่ย
เขาไอ้หลานชายมันเอาไว้มันมันเดี๋ยวมันก็จะขายมันก็สงสารมันอยู่ก็ปล่อยแม่งเลย มันก็ขายแล้วล่ะ เห็ดเยอะเลย เอาไว้มันกวนงัวด้วย
<laughs>
เอากวนงัวงัวจะเป็นทับไม่เป็นทับเราก็กวนดีจังงัวขนาดนี้
ครับ
พอไม่เป็นทับพอไอ้ไอ้ตัวนั้นหึงก็ โดดขึ้นตัวมาเหมือน
อ๋อเหมือน
มันให้มันกวน
กลัวตัวเล็กทับก็หวงตัวเมีย
กลัวตัวเล็กครับไง ไอ้ตัวตัวเมีย
แย่งกันทับ
แย่งกันทับไง
โอ้ดีนะครับพี่น้อง
เอาไว้ตัวกวนเอาไว้กวนมัน เห็นแล้วมันมันยังทับไม่ได้หรอก
คันบ่มี ครับ
งัวมันขวบกว่า ไม่ได้ฉีดยาฆ่าเห็บ
<laughs> เอายาอะไรฉีดครับยาฆ่าเห็บ
ฉีด ก็ยาธรรมดาเรานี่ยาก็ฆ่าเหาฆ่าเห็บอะไร
อ๋อ ยาฆ่าเหาฆ่าเห็บนะครับ
อืมของสามตามหลักมันว่ามันไม่มีมันจะกัดอย่างนี้แล้วก็นี่คนมันฉีดมันไปติด ทำได้รุ่นใดไม่ไม่ไม่ฉีด พอเวลาเขาโกยขี้งัวปุ๊บมันจะขึ้นเลย
ครับ
ขึ้นปุ๊บมันกัดเลยแล้วเขาขี้งัวมันต้องฉีด เพราะมันอยู่ใต้พื้นเนี่ยถ้าเขามาเอามันวันทั้งวันถ้ามันไม่ฉีดจะขึ้นกัดงัวหมดเลย
ครับ ขี้วัวถุงเท่าไหร่ครับตัวนี้
มันกลัวกันหกบาทมั้งแต่ ถ้าเอาไปขายเองก็ถุงยี่สิบบาท
อ๋อ เขามากรอกเอาเองโกยเอาเองนะครับ
อืม หกบาท
หกบาทนะครับพี่น้อง
แล้วเรากรอกไปส่งเขาก็ยี่สิบกว่าบาทเป็นยี่สิบสองบาท อืม โอ้ยอีกชุดที่ที่ออกไว้ตอนนั้นมันไปหมดแล้วนี่ลูกมัน
ครับ
ชุดนั้นขายไปเอง ตัวห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น
ห้าหมื่นห้า
ราคาดีนะครับช่วงนั้น
มันก็พอได้แล้วมาห้าหมื่นห้าแม่ลูกนะ
ครับ
ของ
มันก็ประมาณนี้นะครับ
อืมมันตัวนี้มันแพงกว่านี้เขาก็ไม่ซื้อแล้ว
ครับ
น่าจะซื้อไปอวดกันงัวสวยๆ
<laughs> เลี้ยงก็เป็นตาเลี้ยงนะครับพี่น้อง งัวงาม
มัน มันไม่มันมันไม่ใช่งัวสวยงามแต่มันก็ทรงมันงาม
มัน
อืม
ผิวพรรณมันดีนะครับ
ผิวมันดีมันอ้วนเลี้ยงได้มันก็อ้วน มันก็เหมือนวัวทั่วไปแต่มันผิวมันดีกว่าเขา
อืมผิวเนื้อหนังมันดีกว่า
มันอยู่ที่การเลี้ยง
ครับมีเทคนิคการเลี้ยงไหมครับ
ไม่ไม่มีก็เลี้ยงเหมือนเขาแต่แต่ก็อาศัย
เขาคอกที่หลังเขา
มันก็เหมือนกันแหละ
<laughs>
ยายมันขาดน้ำในคอก
อ๋อ
น้ำยายขาดเลยผสมยาให้มันกินมั่งอะไรมั่งช่วยมันมั่ง
น้ำนี่สำคัญเลยนะครับ
อืมตามสำคัญเลย
แล้วก็พ่องัวนะครับพี่น้อง
อืม
พ่องัวนะ
พองัวพองัวต้องเปลี่ยนสามปีต้องเปลี่ยน
ครับ
ยายมันทับลูก
ครับ
อืมนี่สายพันธุ์นี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนหมด ที่บ้านแต่ก่อนตัวนิดเดียว
ครับ
ซื้อมาสมัยก่อนซื้อมาตัวละสี่พัน
โอ้กี่ปีแล้วพ่อสี่พันเนี่ย
นี่มันก็ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ยังไม่ไปทำงานที่โตโตต้าเฮ้ยไปทำงานที่โตต้ากลับมาแล้วเลย อายุ อายุมาห้าสิบห้าปีกลับมาแล้วก็เท่าไหร่ เขียนออก ก่อนนั้นก่อน สี่พันนี่ลุงซื้อมาอย่างนี้
อ๋อตัวเล็กๆเนี่ยนะครับตอนซื้อมา
อืม อืมสี่พัน ตัวสี่พันซื้อมาสามสิบกว่าตัว
ครับ
ตายมั่งรอดมั่ง
เอามาเพาะเอา ขยายพันธุ์เอานะครับ
แล้วมันเป็นงัวแกบ
ครับ
ว่าทรงๆอย่างนี้ทรง ที่มันโตมาแล้วเราอาศัยพ่องัว
อ๋อเปลี่ยนพ่อใช้พ่อดีๆเอานะครับ
อืม พ่อครับ
สำคัญนะครับพี่น้องพ่องัวผมเห็นหลายคอกแล้วนะครับ
มันอยู่ที่พ่องัว พองัวแพงก็ มันก็น่าซื้อมันไม่ใช่แบบ
แพงแล้วต้องดีด้วยมันดีนะครับ
อืม ถ้าซื้อไฟแรกก็ ไม่แพงแล้ว
ครับ
ขายไปก็เท่าทุน เท่าทุนที่ซื้อมาเนี่ย
แต่ก็ถือว่า ได้ลูกวัวฟรี
มันแต่ลงมาปี
ได้ดีด้วยนะครับพี่น้อง
อืม สามปีแล้วก็ขายต่อไปสามปีแล้วขายต่อไปแล้วก็ มันทับไปได้แค่สามปีเดี๋ยวมันจะทับลูกมัน
ครับ
อืมบอกว่าเขาก็บอก ตัวนี้ก็ท้องอ่ะน้อย
ตัวเล็กเนี่ยนะครับ
โอ้ยตัวนี้แย่งทับแต่ มาสมบูรณ์ทับ
ทับไว
ยี่สิบ ยี่สิบหกเดือนมั้งครับอ่ะ
ครับ
เนาะปกติมันยี่สิบหกเนาะ
ครับ แล้วแต่ตัว แล้วแต่ขนาดของเกรดวัวด้วย ถ้าวัวแกบวัวอะไรก็ขึ้นไวทับไว
ต้องเลี้ยงสมบูรณ์ หัวแก่เอาไว้ วัวสมบูรณ์ก็เป็นไว
ครับ
ตกลูกมาในเดือนเดียวเท่านั้นแหละ เป็นทับแล้ว
ครับ
เดือนกว่าๆไม่เกินไม่เกินเดือนครึ่งทับแล้ว ปีนี้รู้สึกจะทับไวมันท้องหมด
ครับ
เพราะว่ามัน ทับไว ทุกปีมันยังยังทับไม่หมดปีมันทับหมดไปแล้ว พอลูกได้เดือนกว่าๆมันก็ทับแล้ว
ครับ
พอเราเลี้ยงสมบูรณ์มันทับเลยตรงนี้ พ่องัวมีแม่งัวมีตัวออกมา ปึ๊บเดี๋ยวเนี่ย ทับไป
ครับ
ต้องให้สมบูรณ์ ถ้าไม่สมบูรณ์ งัวดูไม่ยากดูไม่ยากงัวสมบูรณ์ก็ดูที่ผิวมันเป็นมันเท่านั้น
ผิว
อืม
ใสๆมันๆนะครับ
นี่หลังมันจะเป็นมัน
ขนเหลี่ยมๆนะครับพี่น้อง
ขนเลื่อมๆอะไร ไม่ใช่ขนยาวขนขนยาวดูถึงว่าถ้าขนเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมันจะไม่สมบูรณ์
<laughs> ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง
นี่แม่มันตายมันไม่ได้กินนมเนี่ยมันเลยเป็นตัวเนี้ย
อ๋อ
หมูกัดตายทีเดียวสองตัวเลยแม่แม่มัน เดินเตะตามมันมาตัวเดียวสักสองตัวเลยมาตาย ทีเดียวมันไม่ได้กินนมมันเลยผอม
ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเลาะเบิ่ง
ไปไปไป
<laughs> ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง
ไปดูคอกอื่นบ้างด้วยไป
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้กันลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่ขายไปแล้วเนี่ย